ต่อเติมบ้านครับพี่น้อง เฮ็ดใต้ล่างให้แล้วครับ ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้สองมื้อแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งรอบๆ ครับ พ่อใหญ่ดาต่อเติมบ้านครับพี่น้อง ช่วงช่างพักกินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับ อันนี้ก็ติดกระสอบข้าวครับพี่น้อง อันนี้ข้าวเปลือกนะครับเด้อนี่ ข้าวเปลือก ครับ ก็หลายห้องอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดใต้ล่างให้แล้วครับพี่น้อง บ่ต้องขึ้นนอนเทิงเฮือนนะครับเนาะ เฮ็ดห้องอยู่ข้างล่างเลย เอา แม่ใหญ่ดากินขนมเส้นบ่ เอากินขนมเส้น
จีน
ขนมจีน โอ้ ครับ พาพี่น้องเบิ่ง พ่อใหญ่ดาต่อเติมข้างล่างให้เสร็จครับ เบิ่งบักหุ่งครับพี่น้อง เก็บลงจากสวน หน่วยงามๆ ครับ ให้ช่างมันไปคนละหน่วย ไปเอาไปแล้วล่ะครับพี่น้อง เก็บลงหลายหน่วยครับมื้อเช้านี้ ทางนี้ก็เป็นประตูออกข้างบ้านครับพี่น้อง ออกไปทางสวนนะครับเด้อ ต้นสะเดาครับพี่น้อง ที่เคยถ่ายคลิปเก็บดอกสะเดาดุๆ นั่นแหละครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นประตูครับ อันนี้ก็เป็นห้องหนึ่งอีกครับพี่น้อง แต่ห้องนี้บ่ทันได้ก่อครับ ครับ ต่อเติมบ้านครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ